ขอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานแถลงข่าว งานแสดงโชว์ของเล่นและของสะสมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Thailand Toy Expo สองพันสิบหก นั่นเองครับ
มาร่วมมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แบรนด์นะครับ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาลองดูนะครับ ยังไง ฝากงาน Thailand Toy Expo ไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณคุณวซอม
ของเล่นของคนไทยที่เรารู้จัก ปัจจุบันค่อยๆก้าวขึ้นไปกลายเป็นของเล่นที่เป็นที่รู้จักในเวทีสากล น้องทุยที่เราเห็นในปีที่แล้วเวลานี้กลายเป็นของเล่นฮอตฮิตแล้วก็ทำโดยคนไทย Thailand Toy Expo แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขใน ในฐานะที่ Toy Thailand Toy Expo นั้นเป็น ส่วนที่สี่ของงานที่เราเรียกว่า Bangkok Entertainment Week ซึ่งจัดมาตลอดในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมานะครับ สารพัดเรื่องที่เป็น character เป็นเรื่องของแอนิเมชันการ์ตูน เป็นเรื่องของคอนเทนต์ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยงานนี้ซึ่งเป็นงานที่เป็น ของจับต้องได้เห็นได้และร่วมสร้างสรรค์จินตนาการได้ด้วยการสัมผัสขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณวีรศักดิ์สามสองหนึ่ง นี่นะฮะก็คือมาสคอตของงานของเราในวันนี้นะฮะ น่ารักเลยทีเดียวนะฮะ ครับผมแล้วในลำดับต่อไปนะฮะ ครับผม เรียบร้อยนะฮะโอเคครับ
Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Please come visit us tomorrow at our booth, and we have a lot more STEM toys and games and robots to show you. Thank you all.
ค่ะขอบคุณมากค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของของเล่นทั้งหมดที่เรานำมานะคะ จริงๆแล้วที่บูธของเราเนี่ยมีของเล่นที่เป็น STEM Toy อีกมากมายเลยค่ะ เจอกับเราได้ที่ลานด้านหน้าของเซ็นทรัลนะคะ สวัสดีค่ะ
ไมตี้ไมตี้จักก็เป็นเป็นศิลปินชาวสิงคโปร์ฮะ
ฮะ
ก็จริงๆแล้วผมไม่ค่อยมีส่วนร่วมอะไรกับตัวนี้มากมายนะฮะแต่ว่า จี๊บเริ่มต้นจากจี๊บที่เขาเขาอยากทำ figure
ครับ
แล้วก็เขาสนใจที่จะทำเป็นรูปรูปตัวผม ซึ่งผมก็พยายามทักท้วงอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมถึงเลือกผมนะฮะแล้วใครจะซื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาได้ยื่นข้อเสนอว่ามันจะมีสีพิเศษด้วย
อืม
ซึ่งเป็นสีที่ที่เหมือนตัวละครที่ผมชอบมากแล้วผมผมสะสมมันอยู่นั่นคือโจ๊กเกอร์พอผมได้ยินว่าจะมีตัวผมออกมาเป็นของเล่นแล้วแต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์
อ๋อฮะ โอ้ อือฮึ
เออผมก็เลยจี๊บอยากทำอะไรทำเลยฮะ
ไม่ต้องคิดอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ต้องคิดอะไรเลยฮะเอาเอาเอาทุกอย่างจากผมไปได้เลยครับแล้วก็ก็ทำขึ้นมาแล้วก็มันก็เป็นออกมาเป็นตัวแบบตัวละครที่ที่จำลองตัวผมออกมา
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นเวอร์ชันปกติเหมือนผมแต่งตัวปกตินะ
อืม ครับ มีหลากหลายสี
เมืองไทยเนี่ย มีศักยภาพเพียงพอที่จะสร้างโชว์ระดับโลกขึ้นมาได้เหมือนเวลาเราบินไปลาสเวกัสไปดูโชว์เซิร์กดูโซเลยเอยหรือไปมาเก๊าไปดูโชว์อะไรต่างๆเนี่ยฮะ
ครับ อือฮึ
ซึ่งเราบอกว่าเมืองไทยเนี่ยเฮ้ยยังขาดโชว์ระดับโลกแบบนี้อยู่เฮ้ยเราน่าจะมาทำโชว์แบบนี้ขึ้นมา
ครับ
นะครับซึ่งในโชว์นี้วันนี้เนี่ยเราก็มีบูธมาออกให้ผู้หญิงไปดูได้ครับไม่ขึ้นคาน นะฮะชื่อตัวละครเขียนว่าชื่อคานนะตอนนี้ก็ทำกำลังเตรียมเตรียมการสร้างอยู่นะฮะแล้วก็คิดว่าจะเปิดได้ปลายปีนี้ครับผม
ครับ ครับผม ปลายปีนี้
ใช่โรงละครนี้จะอยู่ที่พัทยา
อ๋อ
นะครับผม
ครับผมถ้าใครสนใจนะครับเป็นโปรเจกต์ดีๆนะฮะได้ไปติดตามติดตามชมกันได้ ครับผมขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ